เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานได้เลย เป็น Toyota Corona นะครับ รถปี เก้าห้า ครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องดีนิ่งๆ เกียร์ออโต้ครับ สีสันเดิมๆโรงงานเลยนะครับ แอร์เย็นปรับระดับได้หมดครับ รถพร้อมใช้ครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้อึดถึกทนแน่นอน เหมาะกับการใช้งานครับ ท่านใดหารถใช้งานอยู่คันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวัน จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยครับ ตอนนี้เราก็ดูคันนี้กันก่อนนะครับ เป็นรถปี เก้าห้า ครับ Corona เกียร์ออโต้รถสวยพร้อมใช้ เครื่อง สี่ เอ เดินเรียบครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่ม ภายในก็สวยๆเดิมๆ แอร์เย็นนะครับ มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้าครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ช่วงล่างดีครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างนิ่งๆเลยครับ แม็กขอบ สิบห้า ยางดอกเต็มครับ ใช้ดียาวๆ ภาษี หกหก เลยนะครับ ภาษีใช้ยันปีหน้าครับ มีประกันชั้น สาม ให้ด้วยครับ ประกันชั้น สาม ถึงปลายปีหน้าเลยโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับ เดิมๆทุกจุด เติมน้ำมันขับกันอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องทำอะไร ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบาะสวยครับ ห้องโดยสารสะอาด เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เกียร์ออโต้นะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆบางๆเลยทีเดียวครับ ไม่มีชน ภาษีปีหน้าครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ